สวัสดีครับ บริษัท MS Chemitech ครับ กรณีมี ผู้ใช้งานเอารองเท้าไปใส่แล้วมีอาการเจ็บที่ปลายเท้า นะครับ รองเท้า Panther Bolt เนี่ยรุ่นปัจจุบันเนี้ยทางบริษัทเราออกแบบหัวเหล็กเป็นลักษณะหัวเหล็กที่เราเรียกว่าหัวเหล็กทรงกว้างนะครับ ลักษณะมันจะเป็นทรงแบบนี้ นะครับเราก็จะเห็น ปลายหัวแม่โป้งที่มันโค้งหมดแล้วก็ปลายนิ้วก้อยที่มันยื่นออกไปนะฮะ นะครับเป็นในลักษณะแบบนี้ แต่ทีนี้ลักษณะของคู่แข่ง <coughs> ในท้องตลาดเนี่ย เวลาเขาทำรองเท้าเนี่ยเขาจะทำเป็นทรงรีในลักษณะคล้ายๆแบบนี้ แต่อันนี้ไม่ใช่นะฮะอันนี้คือยังเป็นทรงโค้งละ นะฮะแต่ตัวนี้เป็นตัวอย่างที่เทียบเคียงใกล้กับของคู่แข่งของเราในประเทศไทยแล้วกัน หัวเขาจะเป็นทรงรีนะครับ ด้วยลักษณะที่เป็นทรงรีแบบนี้ คนงานหรือว่าผู้ใช้งานรองเท้าเซฟตี้ส่วนใหญ่ของประเทศไทยเนี่ยเวลาเขาใส่รองเท้าเนี่ย เขาจะไม่ยัดเท้าเข้าไป ในหัวเหล็ก เพราะว่าเท้าคนไทยในหัวใหญ่ <coughs> เท้าคนปลายเท้าคนใหญ่จะกว้าง เขาจะยัดไม่เข้าเพราะถ้ายัดเข้าไปแล้วมันจะเจ็บ นะครับ แต่ในการใส่รองเท้าเซฟตี้ที่ถูกต้องเนี่ยคุณต้องใส่เท้าเข้าไปในหัวเหล็กครับ เพื่อให้มันป้องกันเท้า แต่เนื่องด้วย โรงงาน ที่หรือว่าผู้ผลิตหรือว่าผู้จำหน่ายในประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้ลักษณะที่เป็นวงเป็นทรงรีทำให้ใส่ยัดเท้าเข้าไปไม่ได้ มันเลยเป็นปัญหาต่อเนื่องมาคนที่เคยใส่เขาเลยใส่รองเท้าในลักษณะใหญ่กว่าเบอร์ที่เป็นจริง อย่างเท้าถ้าเบอร์ 44 นะครับเขาก็จะไปใส่รองเท้าเบอร์ 46 คือใหญ่กว่าเกินจริงไป2เบอร์หรือ3เบอร์เพื่อให้เท้าเนี่ย ปลายเท้าเนี่ยอยู่ที่นอกหัวเหล็กแบบนี้ นะครับซึ่งเป็นการใส่ที่ผิดวิธี นะครับแต่ทีนี้รองเท้าของเราเนี่ยออกแบบมาให้หัวมันกว้างในลักษณะแบบนี้ ซึ่งถ้าคุณใส่เท้าเข้าไป มันใส่ได้สบายครับ เพราะฉะนั้นคนที่เคยใส่รองเท้าในลักษณะหลวม ใหญ่กว่าเบอร์เกินจริงแบบนี้ ต้องเลิกครับใช้ไม่ได้ถ้าคุณเคยเท้าคุณต้องไปวัดขนาดให้มันถูกต้องใส่รองเท้านันยางเบอร์อะไร สมมติใส่รองเท้านันยางเบอร์39รองเท้าเซฟตี้ที่คุณสั่งของเราไปคุณก็ต้องใส่เบอร์39แล้วก็ยัดเท้าเข้าไปในหัวเหล็กครับ แล้วมันใส่แล้วคุณจะไม่เจ็บ ถ้าคุณไปใส่ให้มันหลวมยังไงมันก็เจ็บเพราะคุณมันหลวมเนี่ยฮะเวลาเดินมันก็กระแทกครับ มันหลวมฮะยังไงมันก็เจ็บ เท้าเบอร์39รองเท้าต้องเบอร์39ใส่ยัดเข้าไปแบบนี้ครับแล้วมันจะพอดีเพราะของเราเป็นหัวทรงกว้างนะครับ MS Chemitech ครับสินค้าคุณภาพในราคาที่ทุกคนจับต้องได้ขอบคุณครับ